ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วแม่พี่น้องก็คือมื้อนี้อะบ่าวยาวน่ะมา อ่า แต่พุ่นแหละพี่น้องมาแต่บ้านอ่า อ่าบ่าวบ่าวยาวเดินทางมาแต่บ้าน ที่บ่าวยาวไปถ่ายทำมาเนาะอ่าเมือง อ่า ท่าแขกพุ่นแหละพี่น้อง ก็คือบ่าวยาวอ่าระหว่างบ่าวยาวเดินทางมาก็มีสามคนแม่ลูกเนาะพี่น้องหรือว่าสี่คนแม่ลูกก็ได้ที่เพิ่นอ่ามีทางบ้านเพิ่นบอกมาว่า ถูกผัวปะมาเนาะพี่น้อง ผัวได้หนีเมื่อ <laughs> ก็เลยอาศัยรถทางบ่าวยาวนี่เมื่ออ่าบ่าวยาวก็เลยสิอาศัยเมื่อส่งเพิ่นนั่นแหละพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิ ฮอดไสแน่น่ะเนาะ อ่า ถูกผัวปะเมื่อแบบใดอันแบบใดเอ่ยมาอยู่นำเพิ่นบ่
ฮะ เออมาอยู่น้ำเพิ่นมาแล้วปลูกเงินปลูกเพียงแล้วแหละ เพิ่นหายเพิ่นละเพิ่นไล่หนีไล่เมื่อไล่เมื่อค่อยละพาลูกค่อยเมื่อ
อ๋ออันขอขอโทษนะเจ้าน่ะชื่อหยังเจ้าน่ะ
มาอยู่เลย ซื้อลี
ชื่อดี
เออซื้อลี
เพิ่นไล่เมื่อ อ่ามาอยู่นำเพิ่นจักปีแล้ว
โอ้ได้สิบปลายปีแล้วลูกจนใหญ่
เอาเพิ่นคือไล่เมื่อน่ะเอ้ย
เอาไล่เมื่อเนาะบ่เพิ่นอยากไล่เมื่อกับเมื่อเนาะ
อ๋อ
เมื่อกับบ่มีเงินในชาติแล้วขออยู่ในเอิ้นน้องแหละ
เมื่อก็มาอยู่เรือนอยู่ซ่านดิบ่มีเรือนมีซ่านอยู่อีกเมื่อพุ่นน่ะ
บ่เมื่ออยู่น้ำพ่อเฒ่าไม่เฒ่าแหละ
อันบ้านหยังนะเจ้าว่าทางบ้านเจ้าน่ะ
บ้านเขาหรือบ้านโคกช้าง
บ้านโคกช้าง
เออโคกช้างเชียงแลเด้
ที่เจ้าสิเมื่อนี่นะ
โดย
อ๋ออยู่ท่าแขกบ่
เมื่อฮะล่ะ เออเมืองละเมืองแค่
เมืองท่าแขก
เมืองแค่บ่ค่อยอยู่
อ๋อโดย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  บัดนี้น่ะอันเจ้าสิอาศัยรถเฮาเมื่อนำ
เออจะขอเมื่อสิเมื่อบ่สิมาส่งเอ้ยบ่อย่าเมื่อมันน่าสะอาดละย่านะ
อื มโดย
เออ มันน่าสะอาดละค่อยสิย่างเขาเอานะจะโทรให้น้องเขามาเอาก็ได้ฮะ
อ๋อโดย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 
เออขอบใจเด้อ
โดยโดยโดย
ตัดยังมีกี่คน
ก็คือเฮานี่สิเมื่อทางซิโนเฮาน่ะ
เออ
แต่ว่าถ้ามันบ่ไกลอ่าเฮาสิไปส่งอยู่มัน
บ่ไกลบ่ได้ประมาณสองลักนี่แหละแต่อันปากทางคำบุญไปเอ้าน้องสิเมื่อเซโนเนาะทางนี้นี่
โดย
กระโททางดำล่ะบ้านเขาละกลายไปนี่มุ่งสองลักนี่นะก็ฮอดตลาด
มันเป็นทางลำเลยบ่เอ้ย
โดยเป็นทางดำทางเมืองเซโนสวรรค์นั่นแหละ
อันทางเจ้ากับทางทางลำคือกันแม่นบ่ที่เฮาเมื่อส่งอะ
โดยทางดำนั่นแหละทางเส้นเดียวนั่นแหละบนน้องสิเมื่อเซโนค่ะ
อ๋อ โดยโดยโดยเมื่ออยู่นำเอื้อน้ำน้องบ่เจ้าบัดนี้น่ะ
อากิน เออมาอยู่เอ้น้อง
อ๋อ
ได้ใช่เนาะเพิ่นมาอยู่เพิ่นไล่หนีแล้วก็เมื่อแหละ
โดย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 
อืม ใครไปได้ปะ
เพราะว่าฉันก็ มีอันข้าวต้มขนมอยู่เอ้ยอันเอามามีขนมบ่ยังอยู่บ่มาให้น้องหลานเนี่ย
เรือ มีบ่หลายเพราะว่า
อ๋อเฮาเฮากระเจกเล็กน้อยไปนำนี่เนาะพี่น้อง
เออขอบใจเด้อ
โดยโดยโดย
แกะ
เอออยู่ดีมีแหงแล้วล่ะ
อ่ะโดยโดย
กินก่อนเพื่อหิวข้าว
กินแล้วเข้ากินเฮือนป้าฮัน
อ๋อ แล้วสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เมือบัดนี้มันบ่มีหม้องอยู่พักอาศัย
อยู่น้ำเอ้ยน้องอะไรเฮ็ดได้
อ๋อโดย
ขออยู่น้ำขาวอะไรทำ
แต่กี้เด้ซะบ่ได้มีเลยบ่เจ้าน่ะ
ตะกี้ก็อยู่บ้านพุ้นอยู่แล้วล่ะเอาผัวแล้วล่ะมาอยู่คำแพนะผัวพี่
บ่ว่า
มา
คือว่าไงมือปักแดงอยู่พุ่น
เออ
มาปลูกสร้างอยู่พุ่นเนาะ
อยู่ เออ
โอ
อยู่เลย้พายหลายปีแล้วก็คิดเดียวเลี้ยวเดียวเพิ่นไล่เมื่อไล่เมื่อกับเมื่อแล้วเมื่ออดแล้วเนาะหลายมื้อหลาย
แล้วเพิ่น เพิ่นเคยไล่เมือเรื่อยๆอยู่บ่
อืมไล่ตลอด
อ๋อ
ไล่ก็อดหะแลเอ้ยก็อดอ้าวไปแล้วไล่เทื่อหลายที่แล้วก็อดบ่ได้ก็ไปแล้วบัดนี้
โอ้โดยโดยโดย
โอ้เฮ็ดหยังเนาะอดหมู่ไล่หนีอยู่เฮาสิอยู่เฮ็ดหยัง
แม่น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 
ทุกกับเมื่ออยู่เอิ้นน่ะน้องหะแล
อ๋อเจ้าเจ้า
อืม
โอ้เนาะอืมถ้าว่าตะกี้เอื้อยว่าสิหาโบกรถเมือนี่บ่
เออว่าหาลัดรถเมื่อว่ามาแต่มุ่งสามโมงพุ่นแหละ
อ๋อ แล้วคิดว่าสิอัน อ่าไล่อยู่บ่น่ะมื้อรถเมือน่ะ
จักแล้วว่าบ่ได้เลยสิขอนอนนะเขาเจ้าแถวนี้แหละว่ะคันบ่มีนะ
อ๋อถ้าบ่มีสิขอนอนแถวนี้เลย
เออขอนอนเฮือนถ้าเจ้าทำแจ้งนะจะสิลัดรถเมื่อ
อ๋อ ลูกเจ้าน่ะมีแต่สามคนนี่บ่
มีซองแล้วเอาผัวไปแล้วอยู่บ้านผัวอยู่ปักกระดิ่งกระดัง
อ๋อ
ก็สามคนนี่ล่ะ
อ๋อโดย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 
อืม
โดยโดย อ่าซั่นก็มื้อนี้เราสิอ่าอาสาไปส่งเนาะ
เออก็มาขอบใจหลาย
โดยโดยซั่นเราสิไปส่ง
เมื่อบ้านฮะกะฮ้อนหันแหละสิโทรให้น้องเอารถไถลงมาเอาก็ย่าดอกฮ้อนนะ
อืมๆๆๆได้เลย มันสองหลักเนาะบ่ไกลปานใดเนาะจากที่เราไปเมืองซิโนอะเนาะอ่าเรามาแต่บ้านหยังนะอันบ่บุญ
เออ ไกลบ่ได้
อ่าเอานี่บ่
แม่น
มาจากอ่าบ้านไอ้ โพน
มันโพน
อ่าโพนอหย่างนะ
โพนนาดีปะ
โพนโพนนาดี
โพนาดีเมืองอ่ะ
เออมันโพนนาดีกับเมืองมหาชัยนี่แหละ
เมืองมหาชัย
แม่น
เออ
แล้วบัดนี้มันเราก็บังเอิญสิสิกลับเมืองซิโนน่ะเราก็
เออ
มาแต่พุ่นก็เลยเห็นอ่า
เออ
หม้องที่ว่าเพิ่นเพิ่นลากรถ
อืม
ข้ามเซแหละพี่น้องเพิ่นว่ามีมีสามแม่ลูกเพิ่นน่ะ
อืม
ที่อยาก
จะกินน้ำละ
บ่มีรถเมือทะอันบ้าน
อืม
บ้านหยังนะเอื้อย
บ้านโคกช้าง
บ้านโคกช้าง
บ้านโคกช้างเชียงเล่บดเอยอยู่ค่ะ
โอ้
หนองพังเชียงเล่
ที่ถูกผัวไล่มาผัว
อืม
ก็เลยสิเมืออยู่เนาะพี่น้องแต่หม้องที่เลาสิเมืออยู่ก็บ่มี
อืมมาอยู่ในเอ้ยน้ำน้องเลยเห็นเนาะค่ะบ่มี
อ่าบ่มีหม้องอยู่หม้องซนหม้องเซาอีกคือเก่า
อืมสนเขาหั่นละขออยู่น้ำเพื่อนหั่นละ
โดยโดย
ชามได้เงินในชานชามรู้หาเงินได้
อ่าโดยโดยโดย จ้าจ้า มื้อนี้น่ะกินน่ะข้าวกับหยังจ้ะมื้อนี้น่ะ
กินเจงอันนั้นเจงหน่อไม้เงินป้า
โอ
อยู่คำเพนา
้
มากับมาเวคำเพนาค่ะรถไถรถจักรมาส่ง
โดยโดยคือบ่มีความโศกความเศร้าหยังเลยบ่เป็นจั่งใด
เออจากโชคจะเห็นเนาะมู่ไล่เมื่อเขากับเมื่อ
มันเบิดแล้วบ่
มันหมดโชคแล้วเมื่อยอดละ
อ๋อ
หมดโชคแล้ว
เพิ่นเป็นหยังล่ะเอื้อยเพิ่นคือไล่เพิ่นคือหนีเมือ
นะ จักเลยเพิ่นไล่
สาเหตุจากเพิ่นเพิ่นเป็นหยัง
จักเพิ่นเถียงเนาะเอ้ยกับบ่ฮู้เนาะเพิ่นให้เมื่อละเมื่อ
อืม
เพิ่นให้หนีก็นี่แหละเนาะเฮามาอยู่น้ำหมู่
โดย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  อ้ายเนาะคือคือว่าไงบ่ได้มีหม้องอยู่เลยเนาะมื้อนี้บ่ได้มีบ่ได้เรือนเจ้าของบ่ได้มีเลย
บ่มีนะ บ่มาอยู่นะเอ้ยนะน้องนี่แหละ
คืออัน ที่ว่ามีแต่เสื้อผ้าคาคิงนี่บ่เมือนำส่วนนำเพิ่นนี่
เออมีแบบนี้แหละ <laughs> กับบ่มีเนาะเพิ่นไล่เมื่อแล้วก็เมื่อแล้วเอายังบ่ได้เอายังนะ
อ๋อ
เมื่อแล้วจังสิ เว้าเดียวจะสิมาเอาเครื่องนะผ้าห่มประปกฮะ
โอ้ โดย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  อ้ายเนาะ อะไปเอื้อยจั่งซั้นมันสิค่ำสิมืดเนาะ
ไปละ เออนั่นแหละ
ไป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 
ขึ้นนั่งหลังก็ได้เออ
โดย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  อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่ยาวก็ สิได้ไปส่งเอื้อยแล้วอันระหว่างทางเข้าบ้านเราน่ะพี่น้องก็คือแต่คนละเส้นคนละทางเนาะที่ อ่าที่บ่ยาวสิไปสิเมือน่ะเนาะ คือเราน่ะอยู่อ่า เมืองท่าแขกเนาะพี่น้องแต่ว่าเราบอกว่าบ่ได้ไปไกลเนาะประมาณสองกิโลเนาะระหว่างแยกจากบ่ยาวไปอะเนาะพี่น้อง ก็คือเราก็น่าสงสารหลายเนาะถูกผัวไล่หนีมาจากสาเหตุหยังก็บ่รู้ล่ะพี่น้องตามที่เอื้อยเลาบอกมาก็คือ อ่าบ่ถือกันน่ะมาอยู่นี่ก็หลายหลายภาหลายปีอะเนาะแล้วก็ ก็มาอาศัยอยู่นำเพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าสุดท้ายเพิ่นก็ไล่หนีเมือเนาะ จักสิว่าจั่งใดเด้อพี่น้องก็ บ่ยาวก็เลยอาสาอาศัยเมือส่งเพิ่นพี่น้อง ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่อ่าบ่ยาวก็เดินทางสิกลับเมือเนาะประมาณ อ่าห้าโมงเนาะพี่น้องห้าโมงพอดีนะตอนนี้ก็บ่รู้ว่าสิอ่ามาฮอดไปส่งเลาก็บ่รู้ว่าจักโมงเนาะแต่ ก็สิไปส่งเลา อาจสิบ่ฮอดเรือนเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ยาวก็ต้องกลับไปให้มันค่ำเนาะเพราะว่าบ่ยาวก็สิกลับเดินทางมาก็ค่อนข้างสิไกลอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าบ่ยาวบ่ยาวมีโอกาสก็บ่ยาวสิเข้ามาอ่า หาเรือนหาหม้องที่เลาอยู่เนาะเพราะว่า อ่าลูกเราก็มีโทรศัพท์โทรหยังอยู่เนาะพี่น้องบ่ยาวก็สิเอาเบอร์เพิ่นไว้เนาะว่า บ้านที่เพิ่นอยู่น่ะอยู่หม้องใดเนาะถ้ามีโอกาสบ่ยาวก็สิเข้ามาเบิ่งว่า บางเทื่อเราก็คือต้องการความช่วยเหลืออยู่เด้อพี่น้องเนาะสำหรับเคสนี้เนาะเพราะว่าถูกไล่มาบ่มีหยังเนาะมีแต่เสื้อผ้าคาคิงพี่น้องที่ <laughs> ติดโตมาแล้วก็มาอาศัยอยู่นำ เอื้อยนำน้องเนาะ ก็บ่รู้ว่า สิเป็นจั่งใดพี่น้องก็คือมาอยู่นำเอื้อยนำน้องบ่สิพอส่ำใดเนาะก็คือ เอื้อยน้องก็จริงอยู่พี่น้องแต่ว่า เมื่ออยู่นำเพิ่นซื่อๆเนาะพี่น้องมันบ่มีหยังเนาะก็คือจักสิส่ำใดเนาะ ก็โอเคพี่น้องไปเบิ่งตอนที่อ่าไปส่งเอื้อยเลากันเลยเนาะพี่น้องเนาะอยู่อัน บ่ยาวสิให้ลงหม้องอ่าเราบอกว่าปากทางเข้าบ้านเลาน่ะพี่น้องโอเคพี่น้อง อ่าแต่ตอนนี้ก็บ่ยาวก็มาก็ค่อนข้างที่ค่ำพอสมควรนะพี่น้องเนาะก็หาสิออกมาจากทางลำเนาะก็สิไปส่งเลาอยู่บ้านไชสะอาดพ่อแม่พี่น้องตามที่อันเลาเว้าเนาะจักสิแม่นหรือบ่บ่ยาวบ่ยาวจำบ่ผิดเนาะอ่าโอเคพี่น้องไปเบิ่งอ่าหม้องที่ไปส่งเลาเลยเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่ยาวก็มาฮอดอันตอนนี้อยู่ตลาดหยังนะเอ้ย
ตลาดบรรณสะอาด
ตลาดอันหยังนะ
ตลาดบรรณสะอาด
ตลาดมะนาสะอาดบ้านเอื้อยอยู่ไสบัดนี้
เออ บ้านโคกช้าง
ไกลบ่เข้าไปไกลบ่อ๋อหม้องของรักเนาะ
เออไก่เตอร์มงซองรักนี่ ข้ามแต่นี่มานี่แหละ
โดยโดยโดยแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เอื้อยเขาได้เข้าไปได้แล้วแม่นบ่
อืมย่าดอกฮอนเอ้ย เออได้ที่โทษให้เขารถไถเอามาเอาย่าดอก
อ๋อโดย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 
ขอบใจละลายแม่ส่งเอ้ยนั่น
โดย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  <laughs> อ่าโชคดีเด้อซะเด้อบัดนี้เด้อเอ้ยอ่าจั่งใดเราก็สิต้องขอตัวกลับอ่ะซั้นเราสิให้อันพอได้ซื้อข้าวต้มขนมกินเด้อโดยโดยโดย
เออเออเออ เออ เออขอบใจเอ้ยเด้อ นะ
ซั้นมื้อหน้ามื้อหลังบางเทื่ออ่าเราสิเข้าไปเยี่ยมไปยามเบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใด
เออไปรถ
ใช้ทางเข้าบ้านน่ะ
อันนี้เห็นมันมีทางแว่เดี๋ยวไอ้ค่ะทางแว่มันมีทางดำเป็นนี่แหละทางเข้าค่ะ
โอ
ทางโคก้ช้างวันนี้ค่ะ
โดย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 อ่าโอเคโอเคจั่งใดเราสิขอตัวกลับก่อนเด้อเด้อ
เออเออโชคดีเออแต่เจ้าก็คือเดียวหั่นล่ะ
อ่าโชคดีโชคดีจ้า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 สู้ๆเด้อสู้ๆก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะอันบ่ยาวก็มาส่งเราฮอดตลาดที่ที่เรียบร้อยแล้วก็สิอ่าเข้าไปบ้านเราประมาณสองโลก็บ่ไกลปานใดพี่น้องอ่าแล้วก็สิย่างเข้าไปก็ได้หรือว่าให้โทรให้น้องมารับเอาเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือถ้ามีพ่อแม่พี่น้องอยากช่วยเหลือเราเนาะเพราะว่าเราบ่ได้มีหยังพี่น้องก็ติดต่อสอบถามบ่ยาวได้เนาะบ่ยาวก็สิกลับมาเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อเนาะถ้าอยากให้บ่ยาวมามอบเครื่องมอบของให้เราแล้วบ่ยาวสิโทรหาเพิ่นเองพี่น้องโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิขอตัวกล่าวลาพี่น้องไปแล้วว่าตอนนี้กำลังค่ำลงแล้วเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยาวขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปคำมากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดผู้ทุกคนสบายดี